เมื่อลูกหนี้ผิดนัดชำระหนี้ระหว่างผู้ค้ำประกันและผู้จำนอง ใครต้องร่วมรับผิดชอบในหนี้ของลูกหนี้มากกว่ากัน ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งคำถามที่น่าสนใจที่ฝนเพิ่งได้รับมานะคะ ดังนั้นในวันนี้ฝนจึงอยากที่จะเปรียบเทียบให้ฟังในเรื่องของความรับผิดของผู้ค้ำประกันและผู้จำนอง และก็ท้ายที่สุดเดี๋ยวจะสรุปความให้นะคะตอนแรกก่อนเลยในส่วนของผู้ค้ำประกัน กฎหมายค้ำประกันก็มีการแก้ไขมาเรื่อยๆนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยบอกว่า เมื่อผู้ค้ำประกัน เซ็นสัญญาค้ำประกันหนี้รายใดแล้วเนี่ย ในข้อความมันจะมีเลยว่าค้ำประกันหนี้ที่มีในอดีตปัจจุบันรวมถึงหนี้อนาคตนะคะ เช่นสมมุติว่า ฝนกู้เงิน1ล้าน ต่อมา นาย1เป็นเพื่อนฝนมาค้ำประกันหนี้ฝน1ล้านบาท ต่อมาฝนเพิ่มวงเงินอีก1ล้านบาท นาย1ไม่ได้มาค้ำประกัน แต่นาย2เนี่ย มาค้ำประกันฝน1ล้านบาท ถ้าเป็นกฎหมายเก่านะคะ ทั้งนาย1และนาย2แม้เซ็นสัญญาคนละครั้งกันเนี่ย ครั้งละ1ล้านบาทเนี่ยต้องร่วมรับผิดกับฝน2ล้านบาท เพราะว่าในสัญญาค้ำประกันบอกว่าหนี้ในอดีตรวมถึงหนี้ในอนาคตนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยกฎหมายแก้ไขแล้วก็คือว่า ใครเซ็นค้ำประกันในหนี้ครั้งใด ก็ร่วมรับผิดชอบเฉพาะหนี้ครั้ง นั้นๆนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของฟากของ ผู้จำนองกันบ้างนะคะ ซึ่งกฎหมายจำนองนั้นเนี่ยปัจจุบันแก้เรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนหน้านี้เนี่ย ในกฎหมายเนี่ยระบุไว้ว่า ถ้าเมื่อไหร่บังคับเอากับทรัพย์จำนองแล้วไม่พอชำระหนี้เนี่ยก็คือถือว่าผู้รับจำนองไม่ต้องรับผิดชอบในหนี้ส่วนเกิน เว้นเสียแต่ว่า ลูกหนี้ผู้กู้นั้นน่ะก็คือเป็นผู้จำนองด้วย ซึ่งแม้ว่าจะหลุดในฐานะผู้จำนอง แต่ก็ยังต้องรับผิดชอบในฐานะที่เป็นผู้กู้นะคะ ต่อมาเมื่อมีการจำนองแล้วเนี่ย ถ้าใครเคยทำสัญญาจำนองหรือเคยเห็นสัญญาจำนองนะคะ ก็จะมีนอกจากสัญญาจำนองแล้วจะมีบันทึกเพิ่มเติมต่อท้ายสัญญาจำนอง ซึ่งในบันทึกเพิ่มเติมนั้นเนี่ยเป็นข้อความสำเร็จรูปนะคะ ระบุเพิ่มว่าหากบังคับจำนองไม่พอชำระหนี้ ก็ให้สามารถที่จะบังคับกับทรัพย์สินอื่นของผู้จำนองได้ คราวนี้ก็มีปัญหากันว่า เฮ้ย ไอ้ข้อความเนี้ยมันขัดต่อกฎหมายไหม เพราะในกฎหมายเนี่ยถ้าบังคับทรัพย์จำนองไม่พอชำระหนี้แล้วเนี่ยก็ถือว่าจบกัน คราวนี้ก็ขึ้นสู่ศาลฎีกาในประเด็นนี้ ท้ายที่สุดก็มีการตีความกลับไปกลับมา และยืนหลัก ว่า แม้กฎหมายจะระบุชัดว่าถ้าบังคับกับทรัพย์จำนองไม่พอชำระหนี้ ผู้จำนองไม่ต้องรับผิดในหนี้ส่วนที่เกิน แต่กฎหมายบอกว่าในเมื่อ คุณไปทำบันทึกเพิ่มเติมต่อท้ายสัญญาจำนองว่าถ้าขายทรัพย์ไม่พอชำระหนี้ยินดีที่จะให้บังคับกับทรัพย์สินเพิ่มเติม ดังนั้นแม้กฎหมายจะระบุไว้ว่าห้ามบังคับเกินกว่าทรัพย์จำนอง แต่กฎหมายก็บอกว่าให้อิสระในการแสดงเจตนา ดังนั้นจึงสามารถที่จะบังคับได้ ซึ่งในความเป็นจริงนั้นฝนก็เชื่อเหลือเกินว่าถ้า ผู้จำนองสามารถเลือกได้ ก็คงไม่มีใครอยากที่จะมีข้อความเพิ่มเติมนี้ขึ้นมานะคะ แต่ทางเลือกของเรานั้นไม่เหมือนกัน มันจึงทำให้ต้องจำนองโดยรับเงื่อนไขนี้ ซึ่งในภาวะที่มันมีความสุ่มเสี่ยงว่า เอ๊ะ ตกลงแล้วเนี่ย ผู้รับจำนองไม่ต้องรับผิดเกินกว่าที่จดจำนองหรือไม่ เพราะว่าฎีกาอาจจะกลับไปกลับมาได้ ทางแก้ของธนาคารคือสมมุติว่านายหนึ่งกู้ โดยมีทรัพย์สินของนายสองมาจำนองไว้ ดังนั้นเพื่อกันพลาดอีกชั้นหนึ่งก็คือนอกจากนายสองจะจดจำนองแล้วเนี่ย ก็ให้เซ็นสัญญาค้ำประกันไปด้วย เพราะถ้าบังคับกับทรัพย์จำนองไม่พอชำระหนี้ แล้วต้องหลุดเนื่องจากว่าเป็นผู้จำนอง ก็ ด้วยผลของการเป็นผู้ค้ำประกันก็ต้องรับผิดชอบในหนี้ส่วนที่เหลือนะคะ และท้ายที่สุดกฎหมายก็มีการแก้ไขเพื่อให้มัน ใช้ได้ในทางปฏิบัติและคำนึงถึงอำนาจต่อรองของเจ้าหนี้และลูกหนี้ ในปี 2558 กฎหมายเกี่ยวกับจำนองและค้ำประกันเนี่ยก็ได้ทำการปรับปรุงแก้ไขใหม่ โดยระบุชัดเลยว่าถ้าบังคับกับทรัพย์จำนองแล้วไม่พอจะชำระหนี้ แม้มีบันทึกข้อตกลงว่าให้สามารถบังคับกับทรัพย์สินอื่นได้ ข้อตกลงดังกล่าวนั้นไม่สามารถใช้ได้ และรวมถึงถ้าผู้จำนองเนี่ยคือผู้ค้ำประกันด้วย ก็ให้เอาในส่วนนี้มาบังคับใช้ด้วยกัน สรุปความก็คือกฎหมายก็เลยได้ปรับปรุงแก้ไขใหม่ ในเรื่องที่ต้องการให้การจำนองนั้นผูกพันผู้ที่ต้องการที่จะร่วมรับผิดกับลูกหนี้เพียงแค่ทรัพย์ที่นำมาจำนองไม่ให้เลยเถิดบานปลายไปถึงความรับผิดชอบอื่นๆ แม้ผู้จำนองจะเซ็นสัญญาในฐานะผู้ค้ำประกันก็ตามนะคะ เอาละกลับมาสู่คำถามว่า ในกรณีของผู้ค้ำประกันและผู้จำนองถ้าเป็นคนละคนกันเนี่ยเมื่อลูกหนี้ผิดนัดชำระหนี้ใครต้องร่วมรับผิดกับลูกหนี้มากกว่ากันอ่ะกรณีแรกก่อนเลยของผู้จำนองนะคะผู้จำนองเนี่ยเมื่อกี้เราก็บอกกันไปแล้วว่าถ้าขายทรัพย์แล้วไม่พอชำระหนี้ผู้จำนองไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบเกินกว่าทรัพย์ที่มาจำนอง แต่นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ที่ลูกหนี้ผิดนัดชำระหนี้ทรัพย์จำนองที่คุณเอาไปค้ำประกันหนี้ไว้เนี่ย ต้องถูกขายทอดตลาด ออกไปเพื่อชำระหนี้ ก่อนนะคะ แล้วถ้าไม่พอชำระหนี้ ทางเจ้าหนี้ถึงจะมาบังคับเอากับผู้ค้ำประกันหรือลูกหนี้ ส่วนผู้ค้ำประกัน ถ้า ออกขายทรัพย์จำนองแล้วไม่พอชำระหนี้ คุณต้องร่วมรับผิด ชำระหนี้จนกว่าเจ้าหนี้จะได้รับชำระหนี้จนครบถ้วน สรุปความคือถ้าเป็นผู้รับจำนองเจ็บแต่จบคือถูกบังคับก่อนเลย แต่ถ้ามีหนี้สินเหลือเท่าไหร่ คุณไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบแล้ว แต่ถ้าเป็นผู้ค้ำประกัน คือคุณเป็นลูกหนี้ลำดับ2ที่เขาต้องบังคับกับทรัพย์จำนองให้เสร็จแล้ว แต่คราวนี้ถ้าบังคับกับทรัพย์จำนองแล้วไม่พอชำระหนี้ ผู้ค้ำประกันต้องร่วมรับผิดในหนี้จนกว่าจะครบตามวงเงินค้ำประกัน ซึ่งเมื่อเจ้าหนี้คิดอัตราดอกเบี้ยผิดนัดต่อไปเรื่อยๆ ก็มีโอกาสที่จะถูกฟ้องล้มละลายได้ ถ้าคุณเป็นบุคคลธรรมดาเมื่อคำนวณภาระหนี้แล้วเกิน 1 ล้านบาท หรือคุณอาจจะเสี่ยงที่จะต้องถูกยึด หรืออายัดทรัพย์สิน อายัดเงินเดือน หรือสิทธิเรียกร้องใดๆของคุณ ไม่ว่าจะเป็นของคุณเองหรือกรรมสิทธิ์ร่วม จนกว่าเจ้าหนี้จะได้รับชำระหนี้จนครบถ้วน แต่ยังไงเสียเนี่ยคุณก็ไม่ต้องรับผิดชอบเกินกว่าวงเงินที่คุณค้ำประกันพร้อมกับดอกเบี้ยที่ผิดนัดนะคะ สรุปความ จำนองคือเจ็บ ก่อนแต่จบไม่ยืดเยื้อ ส่วนค้ำประกัน ต้องมาลุ้นว่าถ้าบังคับกับทรัพย์จำนองแล้วไม่พอชำระหนี้ในฐานะผู้ค้ำประกันก็ต้องร่วมรับผิดชอบหนี้จนกว่าจะครบถ้วนนะคะ ในสภาวะแบบนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งในส่วนของลูกหนี้ผู้ค้ำประกันแล้วก็ผู้จำนองนะคะ ซึ่งโดยส่วนตัวฝนเชื่อเหลือเกินว่าการที่ เราจะกู้แล้วใครยินดีที่ช่วยเหลือเราในฐานะผู้ค้ำประกันหรือผู้จำนองนั้น ถือว่าผู้กู้คุณมีกัลยาณมิตรที่ดีเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นเมื่อคุณมีกัลยาณมิตรที่ดีแบบนี้แล้ว คุณก็ควรที่จะรักษาความเชื่อใจและความเป็นกัลยาณมิตรนี้ให้สืบทอดกันไป โดยการรักษาเครดิต ซึ่งแน่นอนว่าหากมีเหตุฉุกเฉินหรือมีเหตุไม่คาดฝัน การหันหน้าพูดคุยกันก็ย่อมที่เป็นเรื่องที่ดี ดีกว่าให้ผู้ค้ำประกันหรือผู้จำนองต้องไปรับรู้เรื่องนี้จากเจ้าหนี้นะคะ ทุกปัญหามีทางแก้ไขขอแค่เรายอมรับและเปิดใจที่จะหันหน้าเข้าหากันค่ะ ขอบคุณค่ะ